แทงหลัง เลื่อยขา เหยียบบ่าขึ้นมาใหญ่ สไตล์สามก๊ก เขียนโดย เปี่ยมศักดิ์ คุณากรประทีป บทที่หนึ่ง หลอกใช้หน้าด้าน การหลอกใช้ผู้อื่นถือว่าเป็นกลยุทธ์พื้นๆ ที่เรามักจะเจอในชีวิตประจำวัน และบ่อยครั้งที่เราเองก็อาจจะถูกหลอกใช้โดยไม่รู้ตัว หลังจากที่กองทัพพันธมิตรสิบแปดหัวเมืองยึดพระนครลกเอียงได้แล้ว ก็เกิดอาการเกาเหลาขึ้น เนื่องจากความแตกต่างในเรื่องของความคิดและผลประโยชน์ ซึ่งต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมลดราวาศอกให้กัน อ้วนเสี้ยว อดีตแม่ทัพใหญ่แห่งค่ายพันธมิตรสิบเจ็ดหัวเมือง ก็พาพรรคพวกตนเองไปอยู่เมืองโฮ่ลาย ทันทีที่หันฮก ซึ่งเป็นเจ้าเมืองกิจิ๋ว อดีตผู้ร่วมอุดมการณ์โค่นรัฐบาลทรราช รู้ข่าวก็จัดแจงส่งเสบียงไปช่วยเหลือ ฮ่องกีที่ปรึกษาอ้วนเสี้ยวเห็นดังนั้น จึงกล่าวกับนายของตนเองว่า ท่านเองก็สืบเชื้อสายขุนนางมาหลายชั่วคน และจะมาขอนั่งคอยขอของจากคนอื่นนั้น ควรแล้วเหรอ ถ้าเขาไม่ให้ก็จะขัดสน เมืองกิจิ๋วก็เป็นเมืองใหญ่น้ำท่าก็อุดมสมบูรณ์ ควรที่จะจัดทัพไปยึดเมืองเสียจึงจะควร เมื่ออ้วนเสี้ยว ได้ยินที่ปรึกษาของตนว่าเช่นนั้น ต่อมตัณหาก็ทำงานขึ้นมาทันที เขาบอกกับบริวารคู่ใจว่า จริงแล้วก็คิดจะฮุบเมืองเกงจิ๋วมานานแล้วแต่ก็ยังไม่สบโอกาสสักที เมื่อฮ่องกีมองเห็นแววเนรคุณเจิดจรัส จึงเสนอแผนให้อ้วนเสี้ยว ผูกมิตรกับกองซุนจ้าน เจ้าเมืองปักเป๋ง และทำสัญญาลับ จะร่วมกันตีเมืองกิจิ๋วเมื่อได้แล้วก็จะแบ่งกันคนละครึ่ง นายท่าน คนอย่างกองซุนจ้านก็อยากได้เมืองกิจิ๋วจนตัวสั่น และเขาจะต้องยินดีร่วมหัวจมท้ายกับเราแน่นอนเพราะผลประโยชน์มันล่อใจ เมื่อกองซุนจ้านตอบรับแล้วเราก็ปล่อยข่าวลือไปว่า กองซุนจ้านจะยกทัพมาตีเมืองกิจิ๋วเท่านี้ละเดี๋ยวตาเฒ่าอันฮกก็จะต้องมีหนังสือเชิญนายท่านเข้าเมืองเพื่อช่วยป้องกันกิจิ๋ว เมื่อฮ่องกีอธิบายสุดยอดแผนการเสร็จสิ้นแล้วอ้วนเสี้ยวจึงส่งม้าเร็วเข้าไปเจรจากับกองซุนจ้าน ซึ่งผลที่ออกมาก็ตรงตามที่กุนซือเอกว่าไว้ หลังจากนั้น ทีมข่าวลือก็ทำงานทันที พอหันฮกได้ยินข่าว ก็รีบปรึกษากับเหล่าขุนนางกรมการเมือง ซึ่งเสียงส่วนใหญ่ก็บอกว่ากองทัพปักเป๋งยกมาครั้งนี้ ที่น่ากลัวมากไม่ใช่เฉพาะนายพลม้าขาวอย่างกองซุนจ้านเพียงคนเดียว ทั้งยังมีเล่าปี่และทีมงานที่เคยโชว์ฟอร์มลุมขยี้ลิโป้ ต่อหน้าสาธารณชนมาเป็นสมัครพรรคพวกอีก เพราะฉะนั้นแล้ว บุคคลที่พึ่งได้ดีที่สุดก็คืออ้วนเสี้ยว ซึ่งท่านเจ้าเมืองเองก็เคยสร้างบุญคุณส่งเสบียงให้อย่างไม่ขาด เขาคงไม่ปฏิเสธที่จะช่วยอย่างแน่นอน เท่านั้นแหละ หนังสือเชิญก็ติด อี เอ็ม เอส ส่งไปให้อ้วนเสี้ยว และเมื่อได้รับจดหมายแล้ว อ้วนเสี้ยวและทีมงานก็สวมบทอัศวินม้าขาวตามคำเชิญ ยกทัพเข้ามาในเมืองกิจิ๋วเพียงไม่นาน อ้วนเสี้ยวก็ยึดเมืองและสั่งปลดข้าราชการในตำแหน่งสำคัญ แล้วให้พวกพ้องตนเองไปคุมในตำแหน่งเหล่านั้นแทน เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยตามสูตร กองซุนจ้านก็ส่งกองซุนอวดน้องชายมาทวงส่วนแบ่ง แต่อ้วนเสี้ยวก็สวมบทซามูไร ชักดาบอย่างหน้าด้านๆ เพราะถือว่าอุบายนี้ตนเป็นคนวางแผน เรื่องอะไรจะต้องตัดแบ่ง ถ้ากองซุนจ้านอยากได้ก็ควรมาทวงเอง เท่านั้นยังไม่สาแก่ใจสำหรับคนอย่างอ้วนเสี้ยว เขายังวางมือสังหารไว้กลางทาง เพื่อรอดักเก็บกองซุนอวด ใช่ว่าคนอย่างกองซุนอวดจะอ่อนหัด แต่ไม่คิดว่าอ้วนเสี้ยว ซึ่งพี่ชายตนเองนับถือจะกลายเป็นจอมหักหลัง ด้วยความวางใจ จึงทำให้น้องชายนายพลใหญ่แห่งปักเป๋งประมาท ดื่มสุราไปมาก จนทำให้เมาจนไม่สามารถต่อสู้กับมือมีดที่อยู่ในที่มืดได้ เมื่อกองซุนอวดถูกปาดกระเดือกไปแล้ว มือสังหารเหล่านั้นก็บอกกับทหารผู้ติดตามกองซุนอวดว่า พวกตนเป็นทหารของมหาอุปราชต่างโต๊ะ เพื่อโยนความผิดให้กับผู้นำรัฐบาลทรราช ซึ่งอยู่ไกลหลายพันลี้ จนเป็นที่มา
Sample complete. Ready to continue?